ลิงสตัดจังหวะนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในเกมของ Sword Art Online กันแล้วครับผมนี่โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมของ Sword Art Online กันนะครับผมหรือจะเรียกว่าเกมของอนิเมะที่มีพระเอกชื่อว่าคิริโตะนั่นเองก่อนอื่นก็คือเขาให้เราสร้างตัวละครของเรานะครับผมก็จะเป็นประมาณแบบสร้างอวตารเลือกรูปร่างหน้าตาอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวเอาเป็นว่าตรงนี้ผมขอข้ามกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาตอนนี้ก็สร้างตัวละครเสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสไตล์ของผมนี่แบบหล่อๆเฟี้ยวๆประมาณนี้และทีนี้ก็ตกตกลงยืนยันแล้วก็จะมีให้เราตั้งชื่อโอเคชื่อของเราก็จะเป็นOniiChanคนเดิมครับผมนี่ก็จะชื่อเฟี้ยวๆนี่เลยนะครับผมตอนนี้ก็ตกลงกันแล้วและทีนี้แหละเราเข้ามาในเกมแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เราเจอเธอนะครับผมซึ่งเธอคนนี้น่ะก็คือคนที่เรามาเจอเป็นคนแรกในเกมนี้นะครับผมโอเคแล้วเราก็จะไปสร้างความรู้จักกับเธอนะครับที่คุยกันเมื่อกี้นี้ผมข้ามมานะครับเราจะได้แบบเจอกับเนื้อเรื่องมันๆไปเลยเราจะได้แบบไม่ต้องทนอ่านนะครับแล้วผมจะสรุปให้คนดูอันนี้ก็จะมีการอธิบาย skill เล็กน้อยโอเคตอนนี้ก็เดินมาแล้วเธอคนนี้นะก่อนอื่นก็อ๋อโอเคเขาจะให้เราตั้งชื่อนะครับผมเราก็จะตั้งโอ้โหดูชื่อที่เขาให้มาดิโคฮารุนี่ชื่อเหรอเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อสวยๆให้เอง Miku จังโอเคตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผมกับ Miku จังของเราสวัสดีนะยินดีที่รู้จักฉันชื่อ Miku น่ะแล้วนายชื่ออะไรเหรออ่าผมชื่อ OniiChan นะยินดีที่รู้จักโอเคตอนนี้ก็มีความรู้จักกันแล้วนะครับและตอนนี้น่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นอันดับต่อไปนั่นก็คือเจอกับพวกพวกที่เป็น monster ในเกมของ Sword Art Online โอเคตอนนี้นะเราต้องไปฆ่าพวกมันเพราะว่ามันคือ monster ยังไงล่ะโอเคทีนี้เราจะรีบไปทำการฟันมันเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาโอเคฟันมันมันแล้วก็เอาให้มันตายซะนี่ไอ้ monster กระจอกโอเคเรียบร้อยครับผม และทีนี้น่ะก็คือจะมีการดาวน์โหลดแล้วจะเป็นยังไงต่อตอนนี้นี่คือบอกเลยว่าตื่นเต้นกันมาก Miku ก็คือดีใจบอกว่าว้าวฉันรู้สึกดีใจมากเลยที่เราได้ร่วมกันสังหาร monster ตัวนั้นเฮ้ยนี่ใครวะเนี่ยนี่มัน Kirito นี่วะเฮ้ย Kirito มาหาเราเราก็เกิดเหตุการณ์แล้วครับผมก็คือมี monster มาหลายตัวและ Kirito เราเราก็ Miku ได้ร่วมกันสามคนและจัดการพวกมันนะครับผมก็เป็นว่าไปได้ดีนะครับผมเราก็รู้จักกันแล้วแล้วก็เป็นเพื่อนกันสามคนและทีนี้ก็คือจะเป็นเนื้อหาหลังจากเวลานี้ผ่านไปอีกหลายเดือนและเซิร์ฟของ Sword Art Online เปิดอย่างเป็นทางการครับผมที่เป็นเมื่อกี้นี่เป็นเพียงแค่ beta test นะครับผมหรือนั่นก็คือเปลี่ยนเป็นเหมือนกับว่าเป็นการทดลองก่อนที่เกมจะออกและตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในช่วงที่เกมเปิดอย่างเป็นทางการแล้วและเราก็เชื่อว่า Miku จะได้เข้ามาเล่นด้วยนะและนี่ใครวะเนี่ยยินดีที่รู้จักฉันชื่อคลายนะโอ้โหไอ้คลายมึงมาแล้วเหรอทุกคนโอ้โหไอ้คลายก็มาว่ะโอเค ตอนนี้ก็คือแทนที่ Kirito จะไปเจอเขาก่อนเราดันไปเจอเขาก่อนแต่ก็เอาเหอะทุกคนตอนนี้เราจะมาดูนะครับว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกที่เซิร์ฟของ Sword Art Online เปิดเนี่ย Miku จังจะได้เข้าเกมไหมเราอยากจะแบบเจอเธอมากเลยอะทุกคนเดี๋ยวขอเดินหากันก่อนแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าให้ตามหา partner ของเราที่มีชื่อว่า Miku ที่เราเคยเล่นด้วยตอนที่เกมแบบยังไม่ได้เปิดให้เป็นทางการอ่ะนั้นคือผมเป็นผู้โชคดีที่แบบได้ทดสอบเกมก่อนที่จะออกกับทุกคนเมื่อแบบมีมันจะมีรวมประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนที่ได้แบบเล่นก่อนนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เจอ Miku แล้วแล้ว Miku ก็บอกว่าเอิม คือว่านะเขาก็ผมก็ถามเขาว่าคุณใช่ Miku เปล่า Miku ก็บอกว่าใช่ฉันแหละ Miku นาย OniiChan ใช่ไหมยินดีที่จะเจอกันอีกทีนะดีใจมากเลยโอเคประมาณนี้และตอนนี้น่ะเราก็ อยู่ในเมืองไอแคลดของ Sword Art Online บอกเลยว่าผมชอบอนิเมะเรื่องนี้มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่สนุกมากๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูเนี่ยหลังดูคลิปนี้เสร็จเราก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมแต่สำหรับตอนนี้น่ะเราก็ต้องตามหาที่ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือไปเดินดูไปเดินเที่ยวแล้วก็ตามสังหารพวก monster กับ Miku จังโอเคตอนนี้เราก็เข้ามากันแล้วในที่นี่ที่นี่มีศัตรู monster เยอะแยะเลยและคลายก็มากับเราด้วยโอเคและตอนนี้น่ะคุณคิริโตะก็มากับผมด้วยว่ะทุกคนโอ้โหเฟี้ยวไปเลยจังหวะนี้เราก็จะมาสู้กับพวก monster ไปด้วยกันอย่างสนุกสนุกบอกเลยว่านี่จะเป็นอะไรที่มันมากๆเลยทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นน่ะเราอย่าเพิ่ง spoil นะครับผมโอเคขอแค่นี้แหละทุกคนตอนนี้ก็แบบอดใจรอไม่ไหวแหละทุกคนมาอันดับแรกก็คือหลังจากที่เราจะมาสู้กับพวก monster นี่คือจะมีการอธิบาย skill ให้เราว่าเราควรต่อสู้แบบใช้ skill ยังไงบ้างอันนี้จะเป็นตัว Starburst Stream ป่าวะเฮ้ยไม่น่าจะใช่มั้งทุกคนเรายังแบบไม่เก่งถึงขั้นที่จะใช้ Starburst Stream ได้หรอมั้งเนาะทุกคนมาโอเคตอนนี้ก็ขอพุ่งไปหาไอ้เจ้าตัวนี่นี่มึงพึ่งมาวะเนี่ยโอเคช่างมันเถอะจังหวะนี้ฟันมันไปอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมีศัตรูอีกเยอะแยะไอ้พวกหมาป่าเน่ามันใช่หมาป่าปะวะเฮ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่มันตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนแต่ก็เอาเหอะเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมโอเคและทีนี้ก็จะมี ตัวเปลี่ยนอาวุธจากดาบให้เป็นอีกอย่างก็คือตอนนี้นะเรามีอาวุธนอกจากดาบแล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวเนี่ยที่เราอยู่หลังเรามันคืออะไรวะทุกคนเอาเหอะช่างมันมันก็เป็นอาวุธอย่างหนึ่งอะเนาะทุกคนโอเคอย่างนี้ก็ได้อะทุกคนประมาณนี้นะครับผมจะเป็นอาวุธตัวใหม่ที่เราได้ก็รู้สึกดีใจไปเลยที่มีอาวุธแล้วก็มีแค่ Miku จังเดินกับเราแบบนี้เราก็สนุกแล้วเอาเหอะทุกคนตอนนี้เราก็ฟัน monster กันต่อและทีนี้น่ะจะเกิดอะไรขึ้นต่อตอนนี้เราก็คุยกันสามคนอย่างสนุกสนุกพวกเราทำได้แล้วนะสนุกจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับและทีนี้ก็คือ ใกล้เราก็ยังมี monster อีกเยอะแยะและเราก็เล่นพวกมันกันอย่างมันไปแล้วนะครับผมทีนี้ก็คือเราจะไปทำการคุยกับคิริโตะนะครับส่วนพวกนี้นี่คือเดี๋ยวนี้ผมเริ่มจะชำนาญแล้วแบบแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยขอรีบคุยกับคิริโตะกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเกิดเหตุด่วนนะทุกคน ตอนนี้นะคลายเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้านแล้วก็คือง่ายๆว่าออกจากเกม Sword Art Online แล้วและเขาจะไปรับพิซซ่าที่เขาสั่งไว้แต่ว่า เขาเนี่ยบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันไม่สามารถออกได้คิริโตะก็บอกว่านายออกจากเกมไม่ได้อะไรของนายนะยังไงก็แค่กดปุ่ม logout แล้วนายก็จะตื่นในชีวิตจริงนี่คลายบอกว่าไม่ได้ยังไงล่ะมันเป็นอะไรไม่รู้มัน bug ปะเนี่ยและตอนนี้คลายหายไปแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นและตอนนี้น่ะคิริโตะก็หายไปแล้วและนี่อะไรกันเนี่ยและตอนนี้ก็คือ Miku ก็หายไปแล้วอะไรกันเนี่ยและผมก็หายไปแล้วเรามาเฮ้ยทุกคนเรามาที่นี่ได้ไงเนี่ยนี่มันเมืองของไอแคทนี่อันนี้จะเป็นการบังคับ teleport และตอนนี้ทุกอย่างก็แดงไปเลยและนี่แหละทุกคนผู้ที่สร้างเกมนี้เขาก็บอกอย่างเฟี้ยวเลยว่าผมคายบะอากิฮิโกะผู้ที่สร้างเกม Sword Art Online ขึ้นมาและตอนนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าทุกคนไม่สามารถที่จะออกจากเกมได้ยกเว้นผมคนเดียวและผมยังมีปุ่ม logout เหมือนเดิมซึ่งพวกคุณนั้นไม่มีและจุดประสงค์หลักของเกม Sword Art Online นั่นก็คือให้ทุกคนมาสู้ที่นี่และถ้าเกิดว่าใครตายในโลกนี้เนี่ยก็จะตายในชีวิตจริงด้วยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยทุกคนและตอนนี้เขาให้รางวัลมาที่เป็นรางวัลกระจกและนั่นก็คือจะทำให้หน้าตาในชีวิตจริงของเราเนี่ยมาอยู่ในเกมนะครับผมและนี่ก็คือหน้าตาในชีวิตจริงของ OniiChan ที่เป็นตัวนั้นและนี่ก็คือหน้าตาในชีวิตจริงของพวกนี้พวกคลายคิริโตะโอ้โหหล่อเหมือนกันนะเนี่ยคิริโตะนี่เฟี้ยวสุดๆไปเลยคลายด้วยและตอนนี้พวกนี้ก็บอกว่านี่หน้าตาจริงๆของนายงั้นเหรอนายก็เฟี้ยวแต่ว่าตอนนี้คุยเรื่องอื่นไม่ได้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้วของคุณคายาบะและเขาก็บอกว่าโชคดีกับเกมนะเกมนี้นะจะมีรวมบอสร้อยชั้นและถ้าเกิดว่าใครที่สามารถผ่านไปครบร้อยชั้นได้ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมและทุกคนก็จะได้โดน logout จากเกมส่วนสภาพของร่างกายตัวจริงของเราในเกมนี้ในตอนนี้เนี่ยก็คือ เรากำลังจะนอนอยู่บนเตียงแล้วก็สวมใส่เครื่อง NerveGear อยู่บนหัวและเราก็ไม่สามารถขยับได้ในชีวิตจริงเลยเพราะเกมนี้จะส่งภาพไปที่สมองของเรายังไงล่ะทุกคนเท่ากับว่าตอนนี้น่ะเรานอนอยู่ในชีวิตจริงแล้วเราก็อยู่ในโลกของเกมโอ้โหไม่นะเราน่ะจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้เลยเพื่อที่จะรอดจากโลกอันโหดร้ายนี้ของ ไอแคท โลกที่ไอคายาบะอากิฮิโกะสร้างขึ้นมาและเขาก็คือยังบอกว่ามีผู้เล่นที่ฝ่าฝืนกฎแล้วพยายามที่จะออกจากเกมแล้วเสียชีวิตไปแล้วประมาณสองร้อยกว่าราย ไม่นะนี่มันอะไรกันแต่ยังไงก็เอาเป็นว่าเราจะมาทำการสู้ไปด้วยกันในคลิปต่อไปแล้วก็จะหาทางรอดให้ได้เลยและส่วนสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปหลายวันเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมติดสอบแต่ว่าตอนนี้น่ะเรากลับมาแล้วอย่างสบายๆแล้วก็เราจะเจอกันทุกวันไปเลยแบบยาวๆสิครับนี่แล้วคนดูน่ะที่สอบไปเนี่ยเราผลออกมาเป็นยังไงกันบ้างและสอบได้ยังไงบ้างเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปละครับเอาละไปละบ๊ายบายบอกเลยว่าเราน่ะจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้เลยไปละครับไปละบ๊ายบายช่วย